สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนดึกๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาเพิ่งกินข้าวค่ะคุณผู้ชมเกือบจะ นี่แล้วหกทุ่มแล้วนะคะคุณผู้ชมจินตนาจะลงแนวทางฮานอยไว้ค่ะคุณผู้ชม อ่าจังค่อยจะปล่อยตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ฮานอยของพ่อเสริฐค่ะฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะ เป็นฮานอย เฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ สี่นอยค่ะคุณผู้ชมนอยมัดรวมแล้วก็บนล่างด้วยนะคะ อ่ามีบนมีล่างนำค่ะคุณผู้ชมฮานอยของพ่อเสริฐค่ะ อ่าฮานอยของวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจินตนาเช็คแล้ว มาเช็คของพ่อเสริฐนั่น อ่า วันนี้ของพ่อเสริฐก็เข้าเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เกือบสามตัวแตกไหมเนี่ยสามตัวไม่แตกค่ะ สามตัวไม่แตกเนาะค่ะ อ่าตัวเด่นตัวรูดเพิ่นของแต่ละน้อยเข้าทุกน้อยค่ะคุณผู้ชม เข้าทุกน้อยเลยค่ะอ่าเดี๋ยว วี ไอ พี วี ไอ พี ไม่เข้า ค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่าแนวทางมีเข้ามีหลุดเอ่อ เพราะว่าเป็นแนวทางมาจากการคำนวณค่ะ การคำนวณของแต่ละอาจารย์แต่ละเซียนก็เหมือนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมก็คือ มีเข้ามีหลุดค่ะ พิเศษ ค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาได้แนวทางของพ่อเสริฐมาฝากคุณผู้ชมมื้อนี้ค่ะ พ่อเสริฐก็ ให้แนวทางเหมือนเดิมค่ะสีน้อยนะคะพ่อก็บอกว่ามันมีเบิ้ลมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เบิ้ลซองเนี่ยจินตนาสงสัยอยู่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้จินตนาเคยบอกอยู่แต่ก่อนว่าอ่าเพิ่นให้มาหาหรือ หรือเก่าเนาะให้เก่ามาค่ะคุณผู้ชม เก้าบวกเก้าเก้าบวกหรือยังไงเนี่ยล่ะค่ะคุณผู้ชมนี่แหละอันนี้แหละสำคัญเลยก็คือเบิ้ลมาแน่นอนค่ะถ้าพ่อเสริฐให้มาแบบนี้เนาะค่ะ อ่าแนวทางของพ่อเสริฐ เป็นแนวทางคำนวณเด้อค่ะคุณผู้ชม แต่ว่า เพิ่นจะมีพิเศษให้คือตัวรูดค่ะถ้าตัวรูดของเพิ่นน่ะบอกว่าเบิ้ลคือเบิ้ลนะคะคุณผู้ชมอันนี้เตรียมให้ดีค่ะก็คือมีเบิ้ล เบิ้ลสองล่ะค่ะคุณผู้ชมจะเป็นสองเอ่อของน้อยไหนกับบรูนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าพอเสิร์ชกับบรูคือกันว่ามันจะเข้าของน้อยไหนแต่ทำมา รวมๆทั้งหมดเลยบนล่างของสี่นอยค่ะ มีเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางของพ่อเสริฐกะจะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะสำหรับผู้ที่เคยติดตามพ่อเสริฐแล้วค่ะอ่าก็จะเห็นทิศทางของตัวเลขของเพิ่นนะคะ ว่าไปน้อยใดหลายกว่าไปน้อยไอ้น้อยใดหน่อยที่สุดเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นจะรู้จักทิศทางแล้วเพิ่นจะเพิ่นจะรอคอยเลยค่ะอ่าสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐบางคนว่าตัวเลขของเพิ่นหลายก็รอไปรอคอยเอาหยังเพิ่นมีที่ดีอยู่ค่ะอ่าถ้าอยากรู้ต้องถามพ่อเสริฐดูค่ะคุณผู้ชมเบอร์โทรของพ่อจินตนาจะลงให้ทุกคลิปนะคะคุณผู้ชมอยู่อยู่ท้ายกระดาษนะคะคุณผู้ชมไข่กระดาษนะคะ คือถ้าถามพ่อเพิ่นจะมีตัวเลขให้กระชับลงกว่านี้ค่ะไอ้ที่ลงให้เยอะๆทำไมลงให้เยอะก็เพราะว่าเพื่อให้เป็นตัวเลือกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะว่ามันจะออกตัวใดแม่นบ่ค่ะแต่ว่าตัวเน้นให้เพิ่นเพิ่นจะเน้นให้เลยเจาะให้เลย มันก็มีที่เด่นที่ดีอยู่ก็คือคำตอบอยู่ที่กับพ่อค่ะ อยู่ที่กับพ่อเสริฐนะคะ คุณผู้ชม ถ้าอยากรู้ก็โทรไปถามเพิ่นเอาค่ะจินตนามีเบอร์โทรให้อยู่นะคะ ค่ะแนวทางฮานอยมีทุกวันค่ะคุณผู้ชม พ่อเสริฐให้มาทุกมื้อค่ะ ยกเว้นมื้อใดจินตนาบ่สบายเนาะค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ปวดหัวมึนหัวอยู่เหมือนเดิมค่ะ ปวดหัวมากแล้วมึนเวลาเดินเซเซนะคะคุณผู้ชมมันมันตึงๆมันดึงเหมือนกับว่าดึงเราไว้นะคะคุณผู้ชม ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็พยายามลงแนวทางให้เหมือนเดิมค่ะ อยู่กับตัวเลขอาจจะมึนบ้างเนาะค่ะคุณผู้ชม มาแล้วค่ะฮานอยสี่นอยมัดรวมค่ะคุณผู้ชม มัดรวมบนล่าง มีเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะของพ่อเสริฐค่ะ มื้อนี้มีพิเศษเด้อค่ะคุณผู้ชม เบิ้ลสองบวกค่ะคุณผู้ชมสองบวกเนี่ยแปลว่าสองเบิ้ลเบิ้ลนะคะคุณผู้ชม ไม่รู้จะสองสองสองไหมนะคะคุณผู้ชม ค่ะวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ วันนี้ค่ะพ่อเสริฐให้เด่นหนึ่งรองสองกันแปดค่ะ เด่นหนึ่งรองสองกันแปดแล้วก็รูดที่สองเบิ้ลค่ะคุณผู้ชมสองบวกสองคือสองบวกก็คือสอง สอง สอง สองแล้วค่ะคุณผู้ชม คือมันได้สองทั้งหมดเลยค่ะ เพิ่นคำนวณมาได้แบบนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมอ่าหลายๆสูตรของเพิ่นคงคำนวณมาแล้วคงร่วมๆกันแล้วได้ตัวนี้แน่นอนค่ะอ่าลองเบิ่งนะคะคุณผู้ชมว่าจะใช่ไหมเพราะว่าที่เคยที่ผ่านมาเนาะค่ะเท่าที่จินตนาสัมผัสมานะคะคุณผู้ชมของพ่อเสริฐที่อ่ามีบวกแบบเนี้ยค่ะนัยยะก็คือมาแน่นอนค่ะเบิ้ลคุณผู้ชมได้ปลดหนี้ย้อนกะย้อนแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่เพิ่นได้ปิดหนี้ธกสนะคะอ่า เพิ่นให้พ่อเสริฐให้มาแล้วเพิ่นก็โทรถามพ่อเสริฐนะคะพ่อเสริฐบอกมีเบิ่นเพิ่นก็ได้เบิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะแล้วก็เฉพาะกิจพ่อเสริฐให้มาหนึ่งกับเจ็ดค่ะ อ่า วี ไอ พี พิเศษค่ะให้มาเก้ากับสามค่ะ ปกติให้แปดกับห้าค่ะ วี ไอ พี ให้สองกับสี่ค่ะ อ่าสองกับสี่นี่ก็คือตัวรูดนะคะคุณผู้ชมตัวเด่นตัวรูดค่ะทั้งหมดเนี่ยหนึ่งเจ็ดก็คือตัวเด่นตัวรูดเก้าสามเงี้ยตัวเด่นตัวรูดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้ค่ะจับคู่ให้บนล่างค่ะคุณผู้ชมสี่นอยนะคะคุณผู้ชมบนล่างทั้งสี่นอยนี้เลยค่ะคือหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า สาม สี่ สอง สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า แปด เจ็ด แปด แปด สอง เจ็ด สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ค่ะคุณผู้ชม ไปกลับน้ำเด้อค่ะคุณผู้ชมไม่กลับตับแตกค่ะ อ่าไปกลับด้วยสี่นอยค่ะคุณผู้ชมบนล่างค่ะแล้วก็จับคู่ให้สามตัวค่ะ สาม ห้า สาม หนึ่ง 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 สอง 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 เจ็ด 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 เจ็ดแล้วก็สอง หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด แปด เจ็ด สี่ สี่ค่ะคุณผู้ชมที่ใส่ปากกาสีแดงค่ะเพราะว่าพื้นที่มันมีหน่อยค่ะคุณผู้ชมจินตนาขยับตรงนี้มากเกินไปเนาะค่ะก็เลยเหลือพื้นที่ตรงนี้ให้นิดเดียวก็เลยใช้สีแดงนี่แหละสีนำโชคค่ะคุณผู้ชมสีแดงนี่แหละเป๊ะเลยค่ะเอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางของมือนี้นะคะคุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมมันหมานเด้อค่ะแล้วก็ ดูของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมของวันที่เจ็ดนะคะพ่อเสริฐให้ รูดที่สองและสามค่ะคุณผู้ชมก็เข้าอยู่นะคะเข้าทั้งสองทั้งสามแล้วค่ะคุณผู้ชม เด่นรูดค่ะเข้าทั้งสองและสามค่ะเก้าก็มีเด่นก็คือเก้าศูนย์ก็เข้าค่ะคุณผู้ชมหนึ่งเจ็ดก็เข้าค่ะ สามก็เข้าค่ะคุณผู้ชมแต่จับคู่ให้แต่ละนอยไม่เข้านะคะคุณผู้ชม ค่ะแนวทางก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมมีเข้ามีหลุดค่ะแต่บางคนเขาก็ได้ไป ไปอ่าเพิ่นกะได้ไปใส่หนีธกสอยู่นะคะคุณผู้ชมเนาะเอา แนวทางมีเข้ามีหลุดขอให้คุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะพ่อเสริฐที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ทุกๆวันเป็นฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะแล้วก็เมื่อนี้นะคะคุณผู้ชมจินตนากะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แนวทางของจินตนาที่นำเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แล้วก็คุณผู้ชมก็ให้ความสนใจคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้โชคโชคมันๆปังๆร่ำรวย ทุกๆคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมมีความสุขกายสุขใจ อย่าอึดอย่าอยากเงินทองเนาะค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ